เออทอฟฟี่ตอนเธอเห็นยาน UFO ครั้งแรกอะ
ครับ
เธอรู้สึกยังไง หน้าตามันเป็นยังไงมันเป็นเหมือนในหนังไหมมีครอบข้างบนแล้วก็มีแบนๆแล้วก็วิววิววิวเหมือนอย่างนี้มา
อย่างนั้นเรียกว่าน่าจะเป็นทรงดิสโก้ที่เขาเห็นเมืองไทยเห็นบ่อยๆอันนี้ขอใช้ศัพท์นิดนึง
ทรงดิสโก้
มีดิสโก้มีซิก้าซิก้าก็คือจะเป็นรูปร่างยาวๆนะครับผม
เหรอเอออย่างอย่างในภาพอย่างในภาพเนี่ยที่เธอเห็นเนี่ยมันทรงอะไรเนี่ยเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
แต่ของผมที่ผมเห็นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นดิสโก้แต่เห็นกลางคืนเนี่ยเราไม่ได้เห็น shape ของลำเราเห็นแค่การยิงแฟลชทักทายอย่างนี้เรียกว่ายิงแฟลชทักทาย
อันนี้ใครเข้ามาแบบโดรนหรือเปล่าคะหรือแค่จุดโคมทางเหนือสะเดาะเคราะห์หรือเปล่าคะเธอก็ไปถ่ายรูปมาไม่ชัด
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเพราะว่าวิถีการบินของเขานะครับอาจารย์เราจะเห็นดาวอยู่ตรงกลางเวลาเขามาเนี่ยเขาอยู่ข้างบนดาวเขายิงแฟลชทีนึงก่อนปึ้งเราเห็นด้วยตาเปล่าของเราเนี่ยคือดาวกับเขาเนี่ยมันใกล้กันแค่คืบแต่ถ้าจริงๆแล้วในอวกาศอะจากดาวเนี่ยไปหาเขาเนี่ยมันอาจจะไกลมากแต่มันมีวิธีการปึ้งข้างบนแล้วก็วาร์ปลงมาข้างล่างแล้วก็ปึ้งข้างล่างเนี่ยเขาต้องใช้ความเร็วขนาดไหนเหมือนวาร์ปอะครับวาร์ปจากอีกฝั่งหนึ่งของดาวมาลงมาอีกฝั่งหนึ่งของดาวแล้วมายิงแฟลชทักสองที
และอันนี้ใครเป็นคนถ่ายไว้เนี่ย
อันนี้ผมถ่ายเองครับอันนี้มือถือผมถ่าย อ่าเรื่องจริง
ทำคอนเทนต์หรือเปล่าทอฟฟี่
ไม่มีครับไปดูได้ไปพิสูจน์ได้ผมพาคนไปเจอหรือไปพิสูจน์มา
มีใครเห็นบ้างเห็นคนเดียว
โอ้โหเยอะครับหลัก
เหรอ
ไปครั้งหนึ่งก็ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
เธอเห็นอย่างนี้มากี่ครั้งแล้วเนี่ยอีแวบๆอย่างเงี้ยวาบขึ้นวาบลงอะไรเนี่ย
ร้อย เป็นร้อยครับ
ฮะ
เป็นร้อยครั้งครับ
ทำไมเธอจะต้องเป็นคนเดียวที่ต้องเจาะจงให้เธอเห็นเป็นร้อยๆหน
ไม่ใช่คนเดียวนะหมายความว่าคนที่ผมพาไปเห็นแล้วเนี่ยเขาสามารถพาคนอื่นไปเห็นได้ ไม่ใช่ว่าเอ้ยทอฟฟี่คนเดียวในประเทศแล้วที่แบบเชิญได้หรือเรียกได้หรือพาใครไปดูได้
เออแต่แต่ฉันจะถามทอฟฟี่หน่อยสิ
ครับ
มีคนเขาบอกว่าเธอเป็นคนที่เป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณ <laughs> สามารถสื่อสารสามารถเชิญมนุษย์ต่างดาวมานั่งเจรจาหรือพูดคุยอะไรกันได้โอ้ทอฟฟี่เธอ
ยังยัง
เธอไปถึงจุดนั้นแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงขั้นเชิญมนุษย์ต่างดาวมานั่งคุยครับแค่เชิญ สิ่งลึกลับบนฟากฟ้ามาบินให้เห็นอย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าสิ่งที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้เช่นกันแต่ผมก็เชื่อว่ามันไม่ใช่อากาศยานบนโลกนี้มันไม่ใช่ดาวเทียมเพราะว่าเราเคยมีแอปดาวเทียมเนี่ยไปพิสูจน์ว่าเวลาเขาบินเนี่ยเอาเปิดแอปมาก็ไม่มีขึ้นดาวเทียมเปิดแอปเครื่องบินเนี่ยเป็น flight radar ก็ไม่มีเครื่องบินบินอะไรเงี้ยครับ
เออทอฟฟี่ฉันถามหน่อยสิเออ เธอเธอใช้อะไรในการสื่อสารเชิญเข้ามาเธอจะนั่งแบบ
นั่งสมาธินี่แหละครับนั่งนั่งนั่งตั้งจิตธรรมดานี่แหละครับแล้วก็นึกถึงเขา
หรืออะไร เหรอ ไหนเธอทำให้ฉันดูหน่อยสิเธอทำท่ายังไง
นึกถึง รูปแบบที่เราเคยเห็น ก็ ในความรู้สึกผมก็ผมว่านิ้วนางเนี่ยที่ใส่แหวน แหวนมั่นกันเนี่ยมันมีเส้นเลือดถึงหัวใจเราใช้ใจสัมผัสใจใจสื่อแล้วก็นั่ง
อ่ะ สองมือใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวฉันฉันนั่งอ่ะ
นั่งสมาธิไปครับ แล้วก็นึกถึงเขานึกถึง Galactic Federation หมายความว่าสมาพันธ์จักรวาล แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้รับการสื่อจิตของเรา แล้วก็เฮ้ย นัดมาเจอกันหน่อยมาดูหน่อยนะว่าเป็นยังไงให้
แค่นึกในใจเนี่ยเราก็ถึงเขาแล้วเหรอ
ใช่ประมาณนี้เลยครับ ผมว่าเขารู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยแม้กระทั่งผมมานั่งคุยอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็น่าจะรู้
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่ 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 นี่ไอ้เต็มไปหมดเลย